ไปตัวนึงนะ
โพสสองเต็นท์เลย
มาพีเดียนะแถวพีเดีย
มึงเล่นกำแพงโพสตัวสองตัวนี้เล่นได้อยู่มึงรออะไรกันวะมันไม่ดันหรอกมันรู้พวกเราแน่เหมือนกัน10 ตัว
ใช่อยู่เต็นท์อ่ะ
เราจะเข้ายังไงวะเนี่ย
ซอเรามันโป๊กเลยมาวะส่วนจัด
ไอ้ตัวนึงแล้ววะไม่รู้เกิดอะไรวะ น่าจะเกิดบ้านแทงหรอวะ
เพื่อนไปยิงกันเลยก้มอย่าก้มเก็บของเห็นปะล่ะ อย่าเพิ่งก้มไปเก็บเลย เต็นท์นั่นเยอะเลย
บอกจุดดิ
เต็นท์อะ เต็นท์โพสอะ
ไอ้เกิดน้ำเมือง ข้างใน NM เหรอ
มันมีคนเดินในบ้านนั่นแหละมึงรู้ตัวปะ
ฮะ
ตัวทีเยอะ
ฮะ
รอแล้วรอตอนนี้นะโหล ไม่ต้องไปชาร์จในบ้านนะ
ฮัลโหล
ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดนะ
พีดีมานะพีดีมีแคนมามีแคนดันมาฮัลโหล พีดีมีแคนมาด้วย
ตายบนเต็นท์ตาย
ล็อกเต็นท์ดิล็อกเต็นท์ดิ
เต็นท์มีอีกเต็นท์มีอีก เต็นท์มีอีกตัวนึง
เต็นท์ไหน
เต็นท์โพสเนี่ยเต็นท์โพสเต็นท์โพส
ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่
ข้างในมีปะ
มีอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ที่หลัง
ผมบอกตายอาร์ตเป็นไง
ตาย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 ตัวนึง
มันรู้ได้ปะ
ตายตายตาย พี่จียาหมด
เก็บนี่เก็บยาตรงตี
เต็นท์ตีไหนหมดละ
เยอะยา
เก็บยาตรงตีเอายาเข้า
ไม่กี่รับแกน
มันปิงดันมันปิงดันมันปิงดัน
พี่ดันแล้วพี่จีพี่จี
มันปิงหน้าบ้านครับมันปิงหน้าบ้าน
เข้าหลังบ้าน
รับแกนรับแกนรับแกน
มันไม่ต้องดันนะ
ผมจะฝั่งนี้ให้
ซอเราเนม
โอ้พี่จีติด หน้าเรา5ตัวพี่บ้านมีตัวที
อันนี้อันนี้
เก็บโล่เล่นวะ
อันโดดดิอาร์ตทำท่าจะโดดดิอาร์ตทำท่าโดดหนีไปดิเดี๋ยวเราให้
รอบนึง
โดดไปโดดไป
โอ้โหมืด
ไอ้ฮันนี่มีจากตรงไหนวะ
ต้องสปริง
ไม่เจอพี่สปริงดัน
เอ้ยหน้าโพสมีป่ะพี่
พี่หน้าตัวมา
เดี๋ยวไปเล่นหน้าโพสนะ
พี่ทีแล้วพี่
อันรออันรออันรอ อาถมาถมาถมา
แป๊บนึงพี่เพื่อมันล็อก
บนบ้านสปริงมี
ของกูยังอยู่ไอ้เหี้ย
รั้วไม้ไอ้รั้วไม้หน้าเรา
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่อาร์ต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 สองตัว
บนบ้านบนบ้าน
เฮ้ยในโพสนี้ผมขอไป
ใครอยู่เต็นท์อ่ะเต็นท์เข้านะ
มาตายมาตาย
เต็นท์เข้าไหน
ตอนนอนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ซอเราเนมชาโดว์
ตายหมดเลยตายหมดเลย
ใช่ รอ
User left your channel.
ตายหมดตายหมด
จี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 ยิงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้อาร์ตเก็บยานี่เดี๋ยวผมยิงให้พี่ต่อแล้วพี่ต่อแล้วนึงต่อมันดันไป
แล้วเพื่อนไปอออะไรกันอยู่โพสสองคนนะ
พี่ต่อไม่ได้พี่ต่อหน้า
บนราคามี
มันดันไปเล่นแล้วพี่ต่อ
บนราคามีตัวนึงนะ
มันดันไปเล่นแล้วบนราคาตายแล้วพี่ต่อ
ขึ้น
ไม่มีอีกมีอีกมีอีก
ยิงใคร
มันขึ้นอีกตัวนึงบนราคา
ราคาบ้าน
User was moved out of your channel.
บนราคา
ต่อเข้ามา
เหี้ย
เครื่องไว้
กำลังวิ่งอ้อมให้
นี่ตาพี่ดูอยู่ไอ้พี่ดูอยู่
ยิงกันตายไป
พี่หลังคาบ้าน
ไม่ตายไม่ตาย
เออพี่เห็นแล้วอาร์ตมันยังรออยู่อาร์ต
จะตาย
เยยาไม่มีว่ะ
มันอยู่ตรงกล่องอยู่ตรงกล่อง
ระเบิดระเบิด
มันอยู่ตรง
โลมาเล่นก่อนแล้วกัน
ใครอยู่หลังโพสปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ต่อยิงหน่อยทีนี้
มันโดดมันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
มันเลยยาหมดยาหมดยาหมด
โดดลงแล้วต่อ
ใช่ใช่ใช่มันจะขึ้นใหม่โดดนี้ได้อยู่
ไม่มีโลแม่ง
เราหน้าเมืองปล่อยให้เรามาเล่นเต็นท์มาเล่นเต็นท์ดีกว่า
ไอ้มันนำไปทีจีบ
ถอยแล้วพี่
User was moved to your channel.
เรามาคุมเต็นท์ดีกว่า
ดูมาละ
เร็วเร็ว
สลารับแล้ว
คุมเต็นท์เลยตรงนั้นจุดเกิดเป็นโปรเทคมา
เราไปกันสตีนี้สัตว์
ในบ้านนี้ป่ะในบ้านเราสปริงอ่ะจะทำให้
ในบ้านไม่มีนะพี่มาเล่นหน้าบ้านก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมี
ไอ้เมฆเมฆเมฆตรงกล่องกระโดดแล้วเนี่ย
อ่ะผมเพิ่งลงมา
เข้าบ้านไปแล้วพี่จิ
ใคร
ไม่เอาไม่ดัน
นโมเล่นตรงกระโดด
ไม่ได้เก็บโล่ไว้
เข้าบ้านไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตัวเดียวตัวเดียว
สองตัว
ในเลสมีไหม
เช็คให้อยู่แบบ
ตายแล้วในบ้านตายแล้ว
ในเลนไม่มีใน
กี่รอบผมดิ
เก็บยาเก็บยาระเบิดดิเก็บยาระเบิดมาเก็บ
ผมไหลให้ผมไหลไปถึงหน้ามาเก็ตไปเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่ไหลให้
มันถอยไปไหนวะเอเนบอ่ะ
เอ้ยบนหลังคาพีดีพี่ดักตัวทีแล้วขึ้นตัวทีแล้ว
ผมมีระเบิดนะรอกูได้ไหม
บนบ้านตัวทีบนบ้านตัวทีบนบ้านตัวทีตัวนั้นบนบ้านตัวทีใครอยู่หน้ารถอ่ะ
กูเซ็นให้กูเซ็นระเบิดให้วันนึงกูเซ็นแล้วกูเซ็นแล้ว
ตามเข้ามาเก็ตดิเข้ามาเก็ตล็อกได้
แฮกเนี่ย
หน้าเมืองเข้าหลายตัว
เฮ้ยตีแตกแล้วดันมา
ไม่มีใครดักหน้ามัน
บนนี้มีบนนี้มีล็อกให้
บนพีดี
เฮ้ยบนพีดีมี
ใต้ทีใต้ทีมีใต้ทีมีมันโดด
ไม่ใช่กูไม่มียาเลยว่ะ
เดี๋ยวพี่จีนี่มาที่ผมมี
ตายตัวทีตัวนึง
ไอ้ขอโล่ได้ปะ
ตายป่วยเอ้ย
ตายตัว
ตรงไหนอะใต้
ตายตัวที
ใต้ทีตายใต้ทีตาย
เก็บของนี่เก็บของ
บนพีดีมีอีกสองตัว
เก็บของ
เก็บมันหน้าเคลียร์ก่อน
ตายแล้วพี่
เอาตายเอาตาย
ตายตาย
สวยสวยซ้าย
ไม่ใต้
ไม่ดันไม่ดันไม่ดัน อัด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 อย่า
รอนะอมขวาขวา
ได้ที่ยาผมได้แล้ว
ประมาทโอมเนาะมันไม่มีตัวชน
โอ้ยใต้ตัวทีมาตัวนึง
โอมใจเย็นนะโอมมันไม่มีตัวชนนะ
ยาแม็กเล่นก่อน
เอาต้าหินสองตัวสามตัวต้า
มีตัวชนนะโอมใจเย็นนะโอม
เพื่อนไม่เล่นตัวทีให้หรอเล่นตัวทีสิคนนึงดิ
ใครเล่นตัวทีต่อต่อให้เพื่อนเล่นตัวที
เล่นข้างบนเล่นข้างบนตัวทีเล่นข้างบน
ไม่ผมบอก
ผมว่าปล่อยเจ๊นี่ผมว่าปล่อย
พี่กรณ์มันคือ NM มันผมบอกมัน
เจ็บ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 มาก
พีดีมีนะใต้พีดีมีต้าระวังนะ
ไปเล่นใต้พีดีแล้วดักเกิดเลย
ยา
วิ่งไปทางขวา
ไม่มันไม่ยิงเราพี่กรณ์
เอ้ยใครวะไอ้
ตอนไก่
แม็กมียาปะ
ตัวทีนี่เนาะ
ผมกำลังวิ่งไป
ขอยาหน่อย
ลูกสาว
โอ้ได้ตัวทีอยู่ห้องในตัวนึงนะ
เออไม่ต้องทำไม่ต้องทำรอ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 
ที่คนพีดีเคาะออกมาได้ปะ
โหไอ้มอสแม่งไอ้มอสแม่งไปตายโง่ไอ้ที่จังหวะเมื่อกี้ มันมาจาก
โดดเช็คให้แล้วบอก
มันมาจากรถยาวพี่บอกมอสแล้วมอสไม่ฟังอ่ะ
สอง
มันขึ้นพีดีไปแล้วพี่
อ่ะขึ้นตรงไหน
ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้
ขึ้นฝั่งโอม
โอ้ผมแตกเยอะโดนลุมเออมันต่อแขนยิงด้วย มันขึ้นมาได้ไงวะ
ตั้งโล่สองอันไงขึ้น ฝั่งไอ้เนี่ยฝั่งไอ้ฝั่ง
ตั้งโลหน้าไอโอมไอโอมเดี๋ยวมันตั้งโลหน้าเลยดานะโอม
ผมแตกแล้วพี่
ก็พี่บอกแล้วว่าใจเย็นมึงให้เพื่อนเล่นตัวทีเพื่อนมันเล่นไม่เป็นกันเยอะอยู่กับเราอ่ะ
ไม่ผมโดนมันต่อแขนยิงด้วย
พีดีตายพีดีตาย
พีดีตายแล้ว
มัน
ตั้งให้หน่อย
โอ้โหเอ้ามันนำมาเกมไม่ล็อกอ่ะใครอ่ะ
มัน
ล็อกอยู่พี่ไม่
ไอวิเดีย
แม่งดันไม่ออกเลยอ่ะไอ้พี่บอกว่ามันดันหน้าพี่อ่ะ
ไม่ผมยิงข้างบนให้ไอ้นี่อยู่ใครวะเมื่อกี้ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวแดงเข้าได้ไหมล่ะถ้าไม่เข้าไม่ได้
User joined your channel.
เฮ้ยเพื่อนขึ้นตัวทีดิขึ้นตัวทีคอหอยเพื่อนดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนล้อมอยู่
มันอฮอมันอฮอนะ
ไอ้ใครดิสมาร์เก็ตอ่ะผมไม่บอกเพื่อนเลยเพื่อนกูดิส
User left your channel.
ใครที่ไหนในมาร์เก็ตอ่ะ
บอกกูเฉย
ไม่ก็บอกกลุ่ม
ไอ้อัน
เคาะมาดิ
ตายตายตาย
โอ้แตกเฉย
ตาย
หลังหลังเกิด
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยกูนึกมันตายแล้วโอ้โห
ยืนหน่อยแม่ไม่ต้องดันแม่ยืนไว้ยืน
แม่งช่วยกันดีนะไอ้เหี้ยแค่นั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ช่วยหินสองไงพี่ใครอ่ะใครอยู่ลานโล่งอ่ะ
หน้าเมืองก็ดักแขนอะไรวะ
ตาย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 
พี่เอ้ย
ไอ้บินโดนบ้างอะไรบินรู้สึกไงมึงไม่ช่วยเขาแล้วเขา
ฮัลโหลยินชิดเพื่อนเขาเล่นได้ไหมอ่ะเห็นปะ
บินน้องชาย
ผมเล่น
ไม่ มันปีนหลังผมเลยผมไอ้บอลไอ้แต่ว่า
ไม่ใช่เมื่อกี้กูก็ตีสปริงให้ตีให้ต้องหากูก็ยังลำอยู่ ต่อเราต่อต่อ
ไอ้ไม่พี่ต่อ
ต่อมา
ต่อหลัง
สองตัวสองตัวฮอมาสองตัวไออาร์ที่หนีอ่ะ
ยาหมด
บิ๊กอะไรพี่ตาย
โดนยิงออกฝั่ง
ใครเข้าดินแดงมาได้ทำจุดมาทำจุดเกิดใหม่มา
โอเค
พีดีเข้านะ
ขออนุญาตเก็บนะ
จุดมาหินสองอ่ะทำมาหินสอง
ส่วนไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
หมดว่ะหมดว่ะพี่หมดเยอะ
เฮ้ยใครช่วยมันหน่อยได้ป่ะพี่ต่อผมพี่ต่อบนตำรวจดิเอ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนตายป่วยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำหินสองมาทำหินสองมาทำหินสองมา
ตายตายตาย
ทำหินสองแล้วเข้าเต็นท์กันเร็วเร็วเร็วเต็นท์มีป่ะเต็นท์มาดัก
เต็นท์ไอ้ต้าหลังเข้าต้า
ดูเราหน้าเข้ามา
มันโง่เว้ยมันไม่หลักหรอกมันไม่มาดักหรอกเว้ย
ตายสวยต้า
ผมมืด
โอ้โหเหี้ยยากหมดอีก
ตายหมดตายหมดตายหมดต้องรอผม
ราคา
พี่ต่อรอพี่ต่อ
เต็นท์เหลือตัวนึง
พี่ต่อรอพี่ต่อรอ
ยาหมดเลยต้อง
ไอ้เต็นท์วิ่งออกมาแล้ว
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยววิ่งไปให้
เข้ามาขนาดเข้ามาขนาด
เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปหา
ช่วยพี่จีก่อนนะ
หน้าเมืองเข้าบานเลยนะพี่
เออพี่ต่อรออยู่นี่อยู่นั่นก่อนนะพี่ต่อดีไหมเนี่ย
พี่จีไหนยา
แล้วได้ยาแล้ว
ผมมียาไปเห็นพี่ต่อไปรอพี่ต่อรอ
เต็นท์เข้าบานเลยนะเต็นท์เข้าบานเลย
ฮัลโหลมาทำพีดีช่วยกันหน่อยเร็ว
ไอ้เหี้ยเต็นท์ติดเลยเว้ย
ตายตายไม่ตายเหี้ยโดนออกเจอ
คิดตัวทีแล้วคิดตัวที
User joined your channel.
ดูบนหลังคาไม่เห็นมีเลยพี่ต่อ
ตายตายตายตัวนึงพี่ตัวนึง
เฮ้ยเนี่ย
ตายพี่
หินสองหินสองชั้น
ไม่ต้องใครวะพี่ต่อ
เฮ้ย เราตั้งเยอะนะ
โอมดูไว้โอม
พีดีเคลียร์พีดีเคลียร์
ข้างนี่เต็มเลย
หน้าพี่วิทย์หน้าพี่เห็นปะ
โอ้โห
ไม่เห็นว่ะ
พี่ต่อพี่ต่อเดี๋ยวโรยให้พี่ต่อไม่ต้อง
ไม่ได้
ใครช้า
ยืนอยู่
จะตายจะตาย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 
ตายปะตายปะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วลงนะไหลก่อนไหลก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้ก้อนอย่าเพิ่งทะเลาะดิก้อนก่อนเนาะ
เดินเดิน
ไม่
สองคนฉีกหนีผมเฉยเลย
ดินแดงเยอะที่ไหน
หน้าเมืองมาพี่จีหน้าเมืองมา
โอ้ยวิทอะไรไม่รู้
พี่จีหน้าเมืองมานะแค่อะไรไม่รู้เป็นสิบ
โอ้หน้าเมืองมาเป็นสิบเลยรีบเก็บของพี่ต่อรีบเก็บของ
แคนใหม่พี่แคนที่อะไรก็ไม่รู้
เออเราไหว
User joined your channel.
ชิวๆเล่นไปอย่าไปกดดันเล่นไปเล่นไปเก็บของไปก่อนเก็บของมั่วไปก่อน
พี่ห้องไหน
เก็บของไปก่อนเก็บของไปก่อนมั่วไปก่อนเลย
ฟอลโล่น่ะ
มั่วไปก่อนเลยมั่วไปก่อนเลย
มันมาเต็นท์อ่ะ
ผมนึกว่าเพื่อนจะรับเต็นท์ทีผมตั้งค่าย
ใครโดนวะ
โอ้โหเหี้ย
พี่เย็ดเป็ดเซิร์ฟไหนครับพี่ชายไปไปน้องน้องเฮ้ยมึงดูบ้านหลังชั้นกระโดดบ้านหลังชั้นกระโดดเฮ้ยบ้านหลังชั้นกระโดดบ้าโหลกูตายไอ้เหี้ยบอกบ้านหลังชั้นกระโดดกูตายกูเลยต่อมาน้อง
คอ
ไม่
โอ้ยหินสามคอนโดเวที่อะไรลงอีกเต็ม
หนีใต้พีดี
กูได้ไมฟรีเฉย
เหี้ย
User disconnected from your channel.
ตายแล้ว
เหรอ
ขอหน่อยพีดีบาร์เลย
อะไรเหี้ยพวกแม่งลวนเลยเนี่ยลวนเติมนี่มีแค่สองนะ
ทีเข้าแล้ว
พี่ว่าเพื่อนกัน
เล่นคนละ
User left your channel.
พีดีเยอะพีดีเยอะ
ยิงระเบิด
จะตายอ่ะ
เหี้ยไปเอาของเพื่อนมา
จะตายผมไม่ตายเฮ้ย
User joined your channel.
เรียนมาต่อมั้งเทียใต้พีดีอะ
แคนโนเวก็ลงอีก
บาเลยพี่พีดีสองชั้นโดดมาเติมเต็มเลย
ซ้อนได้ปะอ่ะซ้อนได้ปะอ่ะ
ช่องมันเลยอ้วน
เอกนาม
ไม่แต่ข้างล่าง
ใต้พีดีเยอะนะใต้พีดีเยอะนะ
พีดีใต้พีดีเยอะบนพีดีก็มี
เจ็บเจ็บใต้พีดีเจ็บ
อันนั้นเก็บของอยู่
บนพีดีก็มีคนแบบ
นี่อยู่ของ
มันอยู่ห้อง
ไม่
โอ้โหความยาก
โอ้โหสองตัวไอเจียลโก้
ผมโดนสี่ตัว
ประการนั้นอยู่ที่ผม7บอก
ปีแล้วมันจะปีแล้วพร้อมกันไหมพร้อมกันไหมโนเวย์อ่ะลืมสองท่าไหม
User left your channel.
ปีนะพี่ปีนะ
ฮอก็มีพี่จีฮอ
พี่มีคนเดียวพี่คนเดียว
ใช่เกี่ยว
ไอเจีย
พีดีใต้หนึ่งพีดีใต้หนึ่งพีดีใต้หนึ่ง
เยี่ยมกับเล่นเรา
โนเวย์หรือเปล่า
ไอเจียไอบิมันขึ้นไอเจียโก้
พีดีใต้สองพีดีใต้สองใต้สามใต้สาม
สาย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 
เร็วกันจะมีโอ
เจ็บมากเจ็บมาก
โอน่าจะมีโอผมเจอแล้วโอเจอแล้ว
ไม่ต่อหรอก
ใต้สี่ใต้สี่คุณถมคุณถม
เยอะพีดีโคตรเยอะ
เอ็มดียิง
โอ้โหหน้าเมืองมันเสือกพี่
เอองั้นเก็บของสอนไปมาไอ้ตำรวจเข้าสองตัวนะตำรวจเข้าสามตัวซ้ายมือตัวนึงพี่ต่อตรงผมเก็บ
ผมยิงไป10เลย
สองชั้นดัน
โอเคโอเค
แต่เข้าไปแล้วเข้า
มันเข้าบ้านฉันเยอะนะ
รีบเก็บรีบ
ยิงไป10อ่ะเก็บเลยเก็บเลย
เก็บไปตายแล้วไม่ต้องลงนะเดี๋ยวไปช่วยออฟเขาจบตามนั้น
ไปใต้พีดีมี
มีเอ็นเอ็ม
อีตัวพี่ต่อผมโรยให้
มีสามตัวจะโรย
โอ้โหเอ็นเอ็มจะมีดีเลย
จะโรยเลยเนาะอันตรายโคตรพี่บอก
ไม่ต้องลงแล้ว
เดี๋ยวมาหลัก
ไม่ใช่แต่เราต้องไม่เล่นสต็อกนะ
แล้วผมจัดรอย
ห้องล่างใช่ป่ะ
แต่เดี๋ยว
รถพีดีจะตาย
User left your channel.